สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ตอนจบนะของ Pokemon FireRed นะครับผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้ตะลุยแมตช์ล้างตากับ สี่ จตุรเทพแห่งภูมิภาคคันโตะนะฮะลอไรบรูโน่แอกาตาและแลนซ์นะครับผมก็หลังจากหลังไม้นะผมไป heal นะโปเกมอนครบทุกตัวนะและผมตัดสินใจว่าอยากเอานกนำหน้านะเพราะว่าครั้งที่แล้วนกผมตอนสู้กับแชมเปี้ยนนี่ไม่ได้โจมตีอะไรเลยฮะผมก็เลยคิดว่าอ่ะลองดูแล้วกันนะรอบนี้ ก็ อี พี นี้เรามาปิดฉากเกมนี้กันครับผมกับการสู้โปเกมอนลีกแชมเปี้ยนนะแกรี่นะคู่ปรับเราเองแต่เป็นแบบ rematch นะเป็นการแบบศึกล้างตาครั้งสุดท้ายนะโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยเลย หวัดดีแกรี่ เฮ้จิโน่นายกลับมาแล้วจิโน่วู้ฮู้ นี่ดีมากเลย คู่ปรับของฉันต้อง ควรที่จะแข็งแกร่งเพื่อจะทำให้ฉัน แข็งแกร่งขึ้นด้วย ในระหว่างที่ฉัน สะสมข้อมูลในโปเกเด็กอยู่นั้นฉันหาโปเกมอน มาทั่วเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะฉันยัง รวบรวมทีมของโปเกมอนที่สามารถเอาชนะโปเกมอนได้ทุกธาตุ และตอนนี้ฉันเป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนจิโน่นายรู้ไหมว่ามันหมายความว่าไงฉันบอกฉันบอกให้ฉันคือโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกงั้นเหรอแกรี่งั้นก็ เรามาพิสูจน์กันเลยว่าใครจะแกร่งกว่ากันนะพร้อมแล้วไปเลยฮะศึกแห่งศักดิ์ศรีนะผมปะทะกับแกรี่นะมา มาเลยศึกนี้จะลงเอยยังไงนะมาลุยเลย ตัวแรกเฮราครอสโอ้โหคิดถูกมากเอานกนำหน้าเนี่ย นี่เลยเฮราครอสใช้ Fly อ่ะวู้เหินฟ้าไป ใช่ละ Rock Tomb โอเค เราไม่โดนโดนดิเอื้อ มันแพ้บินสี่เท่า Bug Fighting อ่ะแมลงกับต่อสู้แพ้บินสี่เท่าเยี่ยอู้ critical hit มาเริ่มต้นได้ดีมาก เคตัวต่อไปไทแรนิชาไอ้นี่มี Pseudo Legend เหรอ โอ้โห อ่า เอาตัวเนี้ยธาตุน้ำไปก่อนในใจผมอยากเอานิโดคิงออกมานะเพราะว่า ไอ ตัวเนี้ยไทแรนิท่า Pseudo Legend ของ Gen สองเนี่ยมันเป็นธาตุหินกับมืดหินกับความมืดมันแพ้ต่อสู้สี่เท่า แต่ผมกลัวเพราะผมรู้ผมว่านะไอเนี้ยมี Earthquake แน่ มีท่าแผ่นดินไหวแน่เพราะฉะนั้นผม อย่าผมใช้ Surf ดีกว่าผมไม่อยากเสี่ยง Hydro Pump อ่ะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วผมพลาดเยอะเกินไปอ่ะ ผมพลาดถ้า Hydro Pump เยอะไปโอเคครึ่งหนึ่งก็ยังดี มันมี Thunderbolt โอ้โห ไอ อืม โอเค Surf อีกทีอ่ะมันไม่ heal เพราะว่าเลือดมันยังไม่แดง นั่นแหละ โอเค เดี้ยงไปแล้วสองต่อไปวีนัสซออ่ะตัวเริ่มต้น เอา เอาคาดาบรามามั่งดีกว่า เพราะว่าไอ้กบพิษตัวนี้มันแพ้พลังจิตไง ผมอยากลองดูดิว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเอาชนะได้ไหม โอ้พายุทรายก็ยังไม่หยุดนะ เอื้อเจ็บนิดนึง อ่าเขาเจ็บด้วยนิดนึง ไซกิก อืม เท่าไหร่เอ่ย โอ้เลือดมันขยับไม่ค่อยเยอะ เอา critical hit <laughs> โอ้โห เราบอกเลือดไม่ค่อยขยับ แต่มันก็ขยับนะ หมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เพราะ critical hit นะ โอเคเยี่ยม ต่อไปอาราคาแซมผม อ่า เอานิโดคิงดีกว่า ผมเสี่ยงเลยรอบนี้ เพราะอาราคาแซมเป็นพลังจิตแล้วผมเป็นพิษ ผมแพ้พลังจิตเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ย มีท่า Mega Horn ไง Mega Horn ขอร้องโดน มันเร็วกว่าผมว่ะ โอ้โห โอ้ no ผมยับแน่เลยว่ะ อย่า อย่าเด้อ อย่า โอ้โห นัดเดียวจอด ผมลืมไปเลยว่าไอ้นี่มันเร็ว มันเร็วมาก speed มันเยอะ เอางี้ ไปเลยน้องหมา พายุทรายยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย อ่า เราเจ็บด้วยนิดนึง ใช้ Bite มันมี Calm Mind โอ้โห มันเริ่มไม่นี่แล้ว มันเริ่ม boost แล้ว เพิ่ม Special Attack เพิ่ม Special Defense ด้วย โอ้ โอ้โห เลือดลดน้อยเลย มันเพิ่ม Special Defense น่ะ เดี๋ยวหลายหลายคนจะสงสัย ถ้า Bite มันดูเป็น Physical ไม่ให้เหรอ แต่ทุกคนฮะ ถ้า อ่า ถ้าโจมตีธาตุมืดทุกท่าใน Generation หนึ่งถึงสามอ่ะ เป็น Special Attack หมดนะ มันเพิ่งกลายมาเป็น Physical ใน Generation สี่อ่ะ พอมันมีการแบ่งแยกยังไงท่าอ่ะท่าที่เป็น Physical กับ Special อ่ะ คือผมเองก็ไม่รู้ทำไมมันให้อ่าท่าอ่าธาตุมืดอ่ะ การโจมตีธาตุมืดทุกท่าเป็น Special อ่ะ ตั้งแต่ Gen หนึ่งถึง Gen สามอ่ะ ทุกท่าเลยรวมถึง Bite ด้วย ซึ่ง Bite จริงๆ เราใช้ปากกัดอ่ะ มันเป็นการโจมตีแบบกายภาพไหมล่ะ มันควรเป็นกายภาพใช่ไหมล่ะ โอ้ยไอ้นี่มันตายยากเว้ย กัดมันอีกที โอ้โห Special Attack มันคูณสองอ่ะ อดทนไว้ อดทนไว้ ทนไว้ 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 <laughs> ไม่ได้ว่ะ โอ้ ผมตายสองแล้ว ศึกนี้เริ่มเดือดแล้ว อืม เอางี้หนามยอกต้องเอาหนามบ่งฮะ นี่เอาคาดาบราไป ล่างสองกับล่างสามผม คือผมทำให้มันเป็นล่างสามไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่สามารถ trade ได้นะ เอาจริงคือผมไม่รู้วิธีการ trade แบบยังไงเล่น ROM ในคอมอย่างเงี้ย อ่ะใช้ Shadow Ball อืม โอ้ damage ไม่ค่อยเยอะว่ะ โอ้ Psychic ผมต้านนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะต้านไหวหรือเปล่า อุ้ยเลือดเหลือสามโอ้ ผมต้านไม่ไหวว่ะ และผมก็ตาย เพราะว่า ไอเนี่ย พายุทราย อืม เอาไลจูดีกว่า เอาจริงผมตายไปครึ่งทีมแล้วผมเริ่มหวั่นหวั่นแล้วเนี่ย Thunderbolt เออ นั่นแหละ อย่างน้อยดีที่ไลจูเร็วกว่ามันอะตายไหมไม่ตายด้วยว่ะ โอ้โห อย่า อย่า no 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 โอ้โห ตายสี่แล้วผม ตายแล้ว มีใครเร็วกว่าอะไรตัวนี้มั่งไหมอะเออ เดี๋ยว ขอให้มันตายเพราะพายุทรายเถอะสาธุ เออ นั่นแหละ โอ้ ดูเดือดมาก เกียราโดส และตัวธาตุไฟฟ้าผมเพิ่งตาย เวรกรรมเอ้ยโห ผมตายไปสี่แล้วว่ะตอนนี้ มันเหลือสองตัว ผมต้องปลุกไลจูขึ้นมา ผมว่า Revive ธรรมดาแม่งไม่ช่วยอะ Max Revive เลย ปลุกไลจูขึ้นมา โหศึกนี้เดือดมาก มันมี Dragon Dance โอ้โห มัน มันเริ่มเพิ่มไอ้นี่แล้ว เพิ่ม Attack และเพิ่ม Speed เนี่ยน่ากลัว และพายุทรายมันยังไม่จบอีกก่อนเนี่ย โอ้โห โอเค ผมรู้ว่ามันไม่ใช้ Earthquake แน่ เพราะว่าผมเป็นธาตุบินน่ะ ถ้าผมเปลี่ยนมา มัน มันคงไม่เล่นพี่เลนหรอก มันใช้ Hyper Beam โอ้โห อย่าตายนะ อะไรวะ โอ้โห ไม่รอดว่ะ ผมเปลือง Max Revive ไปเลยฟรีๆ เดี๋ยว อย่างน้อยผมรู้ว่ามันต้อง recharge อะ ใช้ revive ธรรมดาดีกว่า ผมกลัวมากเลยว่าผมจะตัดว่าจะตัดสินใจพลาดเนี่ย และพายุทรายก็ยังไม่หยุดอีก โอ้โห อ่า ใช้ Hyper Potion ดีกว่ามา แน่จริงใช้ Hyper Beam ดิ นั่นไง แสดงว่าไอ้นี่ไม่มี Earthquake แน่ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เรารู้แล้ว เกียราโดสต้อง recharge อันนี้คือโอกาสของผม อ่า โอเค Thunderbolt ไม่อยากเอา Thunder ผมกลัวพลาดอ่ะ เพราะถ้าพลาดผมแพ้เลยนะ ได้ไหม อู้ critical hit แจม แจมว้าวเว้ย แจมว้าวเว้ย อ่ะ ตัวสุดท้ายคือ อาร์ เค ไนน์ โอเคมา อ่าผม เอางี้ดีกว่า ผมเล่นอย่างนี้เลยดีกว่าวะ ผมเล่นอย่างนี้เลยดีกว่าว่ะ ผมตั้งใจจะให้ไอเนี่ย ผมรู้ว่าไอหมาไฟตัวเนี้ยวิ่งเร็ว Thunder นั่นไงเห็นป่ะทำไมผมไม่ใช้ Thunder Overheat โอ้โห เบรกไว้ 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 โอ้โห เอาละ มันลด Special Attack อย่างน้อยผมรู้ว่ายังไงธาตุไฟมันก็ มันติดเอามาพึกว่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว one on one แล้ว ผมว่าผมไม่ควร heal อ่ะ และไม่ควรใช้ Hydro Pump ด้วย เพราะถ้า Hydro Pump พลาดผมแพ้เลยนะเนี่ย มันติดอัมพฤกษ์ Special Attack มันหารสองมันมี Extreme Speed ขอร้องอย่าตายนะ อย่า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 โอเค Come on Yes โอ้โห เยี่ยม ในที่สุดนะ โอ้โห โห ดูเดือดมากศึกครั้งนี้ โอ้โห โอ้โห my god โอ้ ได้มาหมื่นห้าโอ้โหศึกนี้ดูเดือดมากฮะ ทุกคนนี่คือแบบ ยังไงสุดท้ายนี่คือ ต้องตัดสินด้วย one on one จริงๆนะ แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย วู้ฮู้ ในที่สุดนะ โอ้โห ดูเดือดมากศึกครั้งนี้แบบเก่งมาก เก่งมากแกรี่นายก็เก่งมากนะ บอกเลยนายมี pseudo legend ได้อะคือเก่งมาก โอ้โห ทุกคนฮะ ครั้งนี้คือเป็นแบบ ศึกโปเกมอนลีกที่ดูเดือดที่สุดในชีวิตผมละ ดูเดือดกว่าสู้กับชิโรนะในภูมิภาคชินโออีกอะ อ่าชั้นนี้คือหอแห่งเกียรติยศโปเกมอนลีกแชมเปี้ยน จะ อ่า จะได้รับเกียรติอ่าการเอาโปเกมอนมามาบันทึกไว้ที่นี่ โอเค ขอบคุณมากโปเกมอนทั้งหกตัวของผมนะ ที่ทำให้ผมมายืนที่นี่ได้ มายืนได้ในจุดนี้นะ บอกเลยว่าสุดยอดมาก ไหนมาดูซิมีตัวไหนมั่ง เนี่ยนกเรานะพิเจียด นิโดคิง อาร์เคไนน์ คาดาบราผมไม่ผมไม่รู้วิธีแปลงร่างมันอะบลาสทอยแล้วก็ไรชูนะ โอเค ดีต้อนรับสู่หอแห่งเกียรติยศของโปเกมอนนะ โอ้โห ผมได้เป็นแชมเปี้ยนอีกแล้วนะ แมตช์ล้างตาครั้งนี้ถือว่าดูเดือดกว่าเดิมมากนะ อ่า ก็จบแล้วนะผมสำหรับเกมภาค FireRed ผมเล่นไป สามสิบแปด ชั่วโมง
Wow.
อ่า เราออกมาแล้ว อ้าว bye bye แกลี่ หวัดดีฮะศาสตราจารย์ อ่า คุยกับเราหนึ่งทีแล้วก็ไปเลยวะ อ่า ไปแล้ว อ่ะ เรายืนนิ่งอ่ะ อ่ะ โอเค เราไปผจญภัยกันต่อนะ โอเค ก็เรากำลังวิ่งต่อนะ โอเค ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเกมโปเกมอน Fire Red นะผมก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเราได้ เอาชนะทุกอย่างเลยผมโปเกมอนลีกแล้วก็จับโปเกมอนในตำนานแห่งภูมิภาคคันโตะนะ ครบทุกตัวแล้วนะครับผมก็ ซีรีส์นี้ถือว่า complete แล้วครับผมถามว่าผมจะมาทำต่อไหมผมเอง ไม่แน่ใจนะ ถ้าหากผมอยากจะมาล่าหา shiny โปเกมอนอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่า มันนานมากอะคือถ้าผมทำคอนเทนต์แบบล่า shiny โปเกมอนนะผมต้อง ผมต้อง live stream อย่างเดียว ซึ่งผมยังทำไม่เป็นนะ เอาจริง โอเคครับผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเกมนี้นะผมก็ผมบอกเลยว่าผมสนุกมากครับโปเกมอนยังเป็นเกมที่ผมชอบมากที่สุดอยู่นะ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์อู้ลิซาดอน นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมสำหรับการติดตามคลิปนี้นะผมและก็ขอแจ้งทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะด้วยความที่ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนมีนเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีนาปลายเดือนมิถุนาแล้วนะผมก็เป็นช่วงที่ผมใกล้จะเปิดเทอมแล้วแหละนะก็ ผมขอบอกเลยนะว่าช่วง ตั้งแต่กรกฎายันพฤศจิกาเนี่ยผมอาจจะไม่มีคลิปเลยนะผมหมายถึงว่าถ้าเป็นคลิป gaming อะไรเนี่ยอาจจะไม่มีเลยนะฮะ ก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะผมเพราะว่าเอาจริงพอผมกำลังจะขึ้นปีสามแล้วเนี่ยบอกเลยว่างานหนักหน่วงแน่นะ อู้หวัดดีกบน้อยโอเคผมว่าผมพูดมาเยอะแล้วนะโอเคก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย